จิบเบาๆ พอพันพอจิบดอกจ้ะ กินจริงกินจังนี่แหละพี่น้อง สวัสดีเช้าวันพุธจ้าพี่น้องจ๋า มาจ้ะ กาแฟก่อนเข้างานคือเก่าเหมือนเดิม เติมแฮงพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆ จ้ะ ซ้อนน้อยหมด ได้ซ้อนใหญ่อีกแล้วพี่น้องจ๋า พี่ เบ้อเร่อเบ้อเทนพี่น้องจ๋า อาจังซี่ล่ะจ้ะ จะค่อยสะใจเนาะ สดชื่นพี่น้องจ๋า สดชื่น สดชื่น กาแฟอุ่นๆ ยามมื้อเช้าจ้ะ ลงคอ ครีเอเตอร์ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ทำงานก่อนค่อยส่งเนาะ เก็บไว้ก่อน บางเทื่อก็ลืมก็มีพี่น้องจ๋า บางเทื่อลืมส่งก็ขอโทษขออภัย อาจสิมีย้อนหลังเนี่ยก็ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปด้วยจ้ะเด้อ ประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า มาจ้ะ ก่อนเข้างานเนาะ เดี๋ยวเติมแฮงก่อน สวยๆ ยังค่อยกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สายๆ ค่อยกินข้าว เช้าๆ เสียงนกเพิ่นก็ฮ้อง อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพจ้ะ ครีเอเตอร์ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ทำงานก่อนค่อยส่งเนาะ เก็บไว้ก่อน บางเทื่อก็ลืมก็มีพี่น้องจ๋า บางเทื่อลืมส่งก็ขอโทษขออภัย อาจสิมีย้อนหลังเนี่ยก็ขอบคุณทุก หมดแก้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเข้างานเนาะ เดี๋ยวเติมแฮงก่อน สวยๆ ยังค่อยกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สายๆ ค่อยกินข้าว มาจ้ะ แจกง่ายๆ ห้องทองไว้ก่อนพี่น้องจ๋า ครีเอเตอร์ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ทำงานก่อนค่อยส่งเนาะ เก็บไว้ก่อน บางเทื่อก็ลืมก็มีพี่น้องจ๋า บางเทื่อลืมส่งก็ขอโทษขออภัย อาจสิมีย้อนหลังเนี่ยก็ขอบคุณทุก สวัสดีเช้าวันพุธจ้าพี่น้องจ๋า มาจ้ะ กาแฟก่อนเข้างานคือเก่าเหมือนเดิม เติมแฮงพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆ จ้ะ อากาศครึ้มๆ เด้อทางสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ฝนตกเมื่อคืน ตอนนี้ก็มีปรอยๆ เป็นละอองฝอยๆ พี่น้องจ๋า ละอองฝอยๆ เหี่ยวจักจั่นน่ะนะพี่น้อง มาจ้ะ กินกาแฟก่อนเข้างานพี่น้องจ๋า คลิปนี้อาจสิลงช้าแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลงช้าก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง หน่อยใส่หัวไปนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางทีละอองฝอยๆ จังซี่จ้ะ หลายๆ คนก็บ่ถือดอกฮ่ม บ่พกฮ่ม บ่พกเสื้อกันฝนหรอกจ้ะ เพิ่นว่ามันหนัก มันก่อนเข้างานเนาะ เดี๋ยวเติมแฮงก่อน สวยๆ ยังค่อยกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สายๆ ค่อยกินข้าว หน่อยใส่หัวไปนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางทีละอองฝอยๆ จังซี่จ้ะ หลายๆ คนก็บ่ถือดอกฮ่ม บ่พกฮ่ม บ่พกเสื้อกันฝนหรอกจ้ะ เพิ่นว่ามันหนัก มันก่อนเข้างานเนาะ เดี๋ยวเติมแฮงก่อน สวยๆ ยังค่อยกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สายๆ ค่อยกินข้าว กินให้อิ่มนี่แหละเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนเข้างานเนาะ เดี๋ยวเติมแฮงก่อน สวยๆ ยังค่อยกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สายๆ ค่อยกินข้าว อากาศครึ้มๆ เด้อทางสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ฝนตกเมื่อคืน ตอนนี้ก็มีปรอยๆ เป็นละอองฝอยๆ พี่น้องจ๋า ละอองฝอยๆ เหี่ยวจักจั่นน่ะนะพี่น้อง มันบ่หนักนะ มันเต็มเป๋าว่าซั่น มีหยังก็ติดไปพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ต้องพกร่มติดไปก่อนพี่น้องจ๋า เช้าๆ เสียงนกเพิ่นก็ฮ้อง อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพจ้ะ มันบ่หนักนะ มันเต็มเป๋าว่าซั่น มีหยังก็ติดไปพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ต้องพกร่มติดไปก่อนพี่น้องจ๋า สดชื่นพี่น้องจ๋า สดชื่น สดชื่น กาแฟอุ่นๆ ยามมื้อเช้าจ้ะ ลงคอ ชนแก้วจ้า กาแฟอุ่นๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม หน่อยใส่หัวไปนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อละอองฝอยๆ จังซี้จ้ะ หลายๆ คนก็บ่ถือดอกฮ่ม บ่พกฮ่ม บ่พกเสื้อกันฝนหรอกจ้ะ เพิ่นว่ามันหนัก มันพกฮ่มพกเสื้อกันฝนติดกระเป๋าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ พกเสื้อพกร่มติดกระเป๋าไปนำจ้ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องจ๋า มีบวงก่อนเข้างานเนาะ เดี๋ยวเติมแฮงก่อน สวยๆ ยังค่อยกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สายๆ ค่อยกินข้าว ชนแก้วจ้า กาแฟอุ่นๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม ไปแล้วจ้ะบัดนี้ เตรียมตัวเข้างานเข้าการคือเก่าเหมือนเดิม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย กินกาแฟด้วยกันจ้า ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม ฮองท้องพี่น้องจ๋า บ่ต้องอิหยังมากมาย ชนแก้วจ้า กาแฟอุ่นๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม กินกาแฟด้วยกันจ้า ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม ฮองท้องพี่น้องจ๋า บ่ต้องอิหยังมากมาย หน่อยใส่หัวไปนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อละอองฝอยๆ จังซี้จ้ะ หลายๆ คนก็บ่ถือดอกฮ่ม บ่พกฮ่ม บ่พกเสื้อกันฝนหรอกจ้ะ เพิ่นว่ามันหนัก มันหน่อยใส่หัวไปนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อละอองฝอยๆ จังซี้จ้ะ หลายๆ คนก็บ่ถือดอกฮ่ม บ่พกฮ่ม บ่พกเสื้อกันฝนหรอกจ้ะ เพิ่นว่ามันหนัก มันชนแก้วจ้า กาแฟอุ่นๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม หน่อยใส่หัวไปนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อละอองฝอยๆ จังซี้จ้ะ หลายๆ คนก็บ่ถือดอกฮ่ม บ่พกฮ่ม บ่พกเสื้อกันฝนหรอกจ้ะ เพิ่นว่ามันหนัก มัน ไปแล้วจ้ะบัดนี้ เตรียมตัวเข้างานเข้าการคือเก่าเหมือนเดิม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย มาจ้ะ แจกง่ายๆ ฮองท้องไว้ก่อนพี่น้องจ๋า หน่อยใส่หัวไปนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อละอองฝอยๆ จังซี่จ้ะ หลายๆ คนก็บ่ถือดอกฮ่ม บ่พกฮ่ม บ่พกเสื้อกันฝนหรอกจ้ะ เพิ่นว่ามันหนัก มัน มาจ้ะ กินกาแฟก่อนเข้างานพี่น้องจ๋า คลิปนี้อาจสิลงช้าแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลงช้าก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง ซ้อนน้อยหมด ได้ซ้อนใหญ่อีกแล้วพี่น้องจ๋า พี่ เบ้อเร่อเบ้อเทนพี่น้องจ๋า จังซี่ล่ะจ้ะ จะค่อยสะใจเนาะ ชนแก้วจ้า กาแฟอุ่นๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม สิเต็มปานใดก็พกไปก่อนเนาะ อ่ะ ชนแก้วจ้ะพี่น้อง กินกาแฟด้วยกันจ้า ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม ฮองท้องพี่น้องจ๋า บ่ต้องอิหยังมากมาย หน่อยใส่หัวไปนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อละอองฝอยๆ จังซี่จ้ะ หลายๆ คนก็บ่ถือดอกฮ่ม บ่พกฮ่ม บ่พกเสื้อกันฝนหรอกจ้ะ เพิ่นว่ามันหนัก มัน เช้าๆ เสียงนกเพิ่นก็ฮ้อง อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพจ้ะ อ่ะ หมดแก้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ พกฮ่มพกเสื้อกันฝนติดกระเป๋าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ พกเสื้อพกร่มติดกระเป๋าไปนำจ้ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องจ๋า มีบวก จิบเบาๆ พอพันพอจิบดอกจะกินกินกินจังนี่แหละพี่น้อง ก่อนเข้างานเนาะ เดี๋ยวเติมแฮงก่อน สวยๆ ยังค่อยกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สายๆ ค่อยกินข้าว จิบเบาๆ พอพันพอจิบดอกจะกินกินกินจังนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้มีขนมกินพร้อมพี่น้อง เติมแฮงจ้ะ มื้อนี้ได้ขนมมานี่ ฮองท้องก่อนพี่น้องจ๋า รองท้อง สดชื่นพี่น้องจ๋า สดชื่น สดชื่น กาแฟอุ่นๆ ยามมื้อเช้าจ้ะ ลงคอ อากาศครึ้มๆ เด้อทางสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ฝนตกเมื่อคืน ตอนนี้ก็มีปรอยๆ เป็นละอองฝอยๆ พี่น้องจ๋า ละอองฝอยๆ เหี่ยวจักจั่นน่ะนะพี่น้อง อากาศครึ้มๆ เด้อทางสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ฝนตกเมื่อคืน ตอนนี้ก็มีปรอยๆ เป็นละอองฝอยๆ พี่น้องจ๋า ละอองฝอยๆ เหี่ยวจักจั่นน่ะนะพี่น้อง ซ้อนน้อยหมด ได้ซ้อนใหญ่อีกแล้วพี่น้องจ๋า พี่ เบ้อเร่อเบ้อเทนพี่น้องจ๋า จังซี่ล่ะจ้ะ จะค่อยสะใจเนาะ จิบเบาๆ พอพันพอจิบแบบจะกินจริงกินจังนี่แหละพี่น้อง มาจ้ะ กินกาแฟก่อนเข้างานพี่น้องจ๋า คลิปนี้อาจสิลงช้าแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลงช้าก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ แจกง่ายๆ ฮองท้องไว้ก่อนพี่น้องจ๋า หมดแก้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ แจกง่ายๆ ฮองท้องไว้ก่อนพี่น้องจ๋า กินกาแฟด้วยกันจ้า ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม ฮองท้องพี่น้องจ๋า บ่ต้องอีหยังมากมาย อากาศครึ้มๆ เด้อทางสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ฝนตกเมื่อคืน ตอนนี้ก็มีปรอยๆ เป็นละอองฝอยๆ พี่น้องจ๋า ละอองฝอยๆ เหี่ยวจักจั่นน่ะนะพี่น้อง มาจ้ะ แจกง่ายๆ ฮองท้องไว้ก่อนพี่น้องจ๋า